พี่สมพรแก้วกันหานะครับตัวแทนของสจเปียกอุทัยครับ เทรนเนอร์คู่ใจของกุหลาบดำนะครับด้านล่างยังมีกงจักรปอเปาอินครับ มาร่วมสมทบ อ่ะเดี๋ยวดูคู่นี้ครับแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนครับตะลุมบอลกับจังหวะฝีมืออีกคู่หนึ่ง
อ่ะจากกระพริบตานะครับกุหลาบดำ ใครที่เคยดูช่องเจ็ดสีครับรายนี้ครับ ไม่นับก็น็อกเลยครับ
สดมากนะครับ สดกับเก่านะครับนี่คือการขึ้นลิฟต์ขึ้นชั้นอีกครั้งหนึ่งครับของเพชรมณี ติดตามดูนะครับจากพิบูลมังสาหารครับแก่งสะพือลือเรื่องครับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากมีหมูยอของฝากเมืองอุบลมิสเตอร์ปองแล้วครับก็มีแกงสะพือนี่แหละครับ
ถึงว่าท่องจำแม่นเปี้ยเลยนะ
ครับ
บ้านมิสเตอร์ป๋องเองนะ
อ่า
อ่ะกุหลาบดำนั้นสุรินทร์นะครับ แต่ว่าโน่นครับไปอยู่กับสจเปียกอุทัยที่อุทัยธานีครับ เพื่อนรักของสจเปียกอุทัยโน่นครับชายสุโขทัยครับตรงข้ามผู้บรรยายนั่งยิ้มตาหวานเลย
เออ
birthday ยังไม่ฟื้นครับ อ่ะสุขภาพแข็งแรงครับพี่ชายเป็นโปรโมเตอร์อยู่ที่อ้อมน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณคุณเถลิงนะครับสนับสนุนกรรมการมา
เสตูพายันเช้าเลยนะ
อ่าถูกคู่เลยมวยถูกคู่
เอออ่ะ
อ่าซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่งครับโอ้คู่ที่แล้วนี่ตัดริบบิ้นดีเลยครับสนุกเลยครับ นี่แหละครับเราได้ดูมวยสนุกสนุกแบบนี้ครับ สุพิษพิทักษ์ธรรมครับสมหมายสกุลเมตตา ดรสุปราณีขอบคุณกองทุนพัฒนากีฬาด้วยนะครับ ทราบข่าวงวดหน้าลงปักใต้ครับ
ครับต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับดรสุปราณีคุปตาสาครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ
คนบ้านผมคนบ้านผมปัตตานีปัตตานี
อ่า ครับ เมื่อสักครู่นี้ขวาครับได้รับชัยชนะครับคู่นี้ครับขวากับซ้ายเจอกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ที่สองต่อเนื่องทาง เอ็น บี ที ครับ
อ่าใส่ได้ใส่เลยครับพี่สุ
ต้อง ขอบคุณนะครับ
อ่า
ศูนย์จากเชียงใหม่ครับวันนี้โอ้โหทีมงานมาในชุดใหญ่ครับเต็มสตรีมเลยนะครับมีโดรนมาด้วยครับ
อ่า สวยงามสมราคาครับ หน้าจอนี้สวยมากนะครับ แสงสีเสียงแล้วไม่มีโฆษณาขั้นให้เสียอารมณ์ด้วย
อืมนั่นแหละครับน่าสนใจครับ ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับกุหลาบดำล่าสุดแพ้ยอดเหล็กเพชรที่บุรีรัมย์ครับ ในขณะที่ทางด้านของเพชรมณีครับชนะเอ็กราครับในนัดชิงที่สามมวยรอบอีซูซุ ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วครับ นี่คือดาวดังช่องเจ็ดกับดาวดังช่องสามครับมาที่พะเยาครับวันนี้
อ่า
ครับ
ขนยอดมวยมาเอาให้ดูเลยนะครับ ละเอียดนิดหน่อยครับยกต้นๆอย่าเผลออย่าไผลครับซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่ง
ดูครับเจ้าของฉายาซ้ายอุกกาบาตนะครับ กำปั้นนี้ทรงพลังครับนั่นคือเครื่องหมายการค้าของกุหลาบดำครับทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ผมเชื่อเหลือเกินว่าหน้าจอ เอ็น บี ที ขณะนี้ แฟนๆจับตากันเยอะแล้วครับคู่นี้ เดี๋ยวดูครับนวมสวยๆนวมแสนดีใครจะทิ่มหน้าก่อนครับจิ้มท้องแล้วครับมาพอพูดปุ๊บต่อยเลย อ๋อลืมไปนักมวยได้ยินเราด้วย
ครับ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยแสนดีนะครับจากสารวัตรแกะควรกรดครับพยายามเดินเข้าหาครับทางด้านของเพชรมณีครับวันนี้ต้องการลองของแหละครับคือถ้าเกิดชนะกุหลาบดำได้ก็แต่งตูแต่งสูทนะครับใส่สูทผูกไทเป็นมวยเงินแสนเลยครับ เดินเข้าหานะครับกุหลาบดำนี่ต้องบอกว่าเป็นเท่าแก่เราไปแล้วนะครับ
อืม
แอดพี่โอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษผมภาคมวยในเวทีไม่ได้ออกเนี่ยว่ามีพี่ฤทธิ์ลือชามาด้วยแล้ว
อ๋อ ครับผมนะ อ่าครับ
เห็นพี่ฤทธิ์ลือชาด้านหลังครับสวัสดีครับพี่ฤทธิ์ลือชาครับ
ครับผม
อ่ะ เราเชื่อว่าคืนนี้นะครับ พี่น้องทั่วประเทศน่าจะรู้จักจังหวัดพะเยาเยอะขึ้นเลยครับ เอาละครับ
เดินเปิดเกมนะครับเพชรมณีครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับ ใครๆก็มองว่ากินกุหลาบดำลำบากครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับ
อ่ะ
จะเคี้ยวคล่องคอหรือเปล่าครับกุหลาบดำครับเตะพับในไปก่อนครับ
เออมาแล้วเดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่าครับ ซ้ายลำตัวขวาครอสสั้นๆ
อ่า
เดินเบียดเข้าหาครับทางด้านของเพชรมณี
อย่ากระพริบตานะครับ เรียนท่านผู้ชมที่อยู่หน้าที่นี้แล้วก็หน้าจอทีวีอย่ากระพริบตาครับ ต้องบอกว่ายกนี้ยังเป็นยกที่อันตรายของกุหลาบดำเลยครับ ซ้ายนับขวาน็อกครับรายนี้ครับ
อ่ะ เดินเข้าหานะครับ เพชรมณีครับถีบขวานำไปก่อนครับ ก็ไม่กล้าบูมบามเหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรมณีครับ อาวุธหลากหลายครับทางด้านของเพชรมณีครับวันนี้สู้กับลูกหนักครับซ้ายทั้งแถบของกุหลาบดำได้หรือไม่ได้
ยังไปเรื่อยๆมาเรียงเรียงแบบลมเอื่อยๆอากาศดีๆริมกว้านพะเยาขวาเริ่มมาครับ ทางด้านของเพชรมณี
มาครับ
กุหลาบดำสจเปียกอุทัย ไทยสจเปียกอุทัยนี่แม่ประเภทโหดห้ามอุทธรนะครับ ต่อยทีนี้ท้องทะลุครับแต่ว่าจะต่อยได้หรือเปล่าวันนี้
อ่าลำหนักหนักมาแล้วนะครับ ลำหนักหนักมาแล้วนะครับเอาละครับ เจาะยางครับทางด้านของกุหลาบดำ เพชรมณีก็ผลีผลามไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ก็เรียกว่าประมาทไม่ได้ทั้งคู่ครับตัดล่างไปก่อนนะครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับกุหลาบดำครับ เอาละครับเริ่มหนักเริ่มรุนแรงเริ่มมีความถี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
เอาละครับ เริ่มขยับใกล้นิดชิดหน่อยแล้ว ใกล้นิดชิดหน่อยแล้วซ้ายกับขวาดูดีๆนะครับ ใครถึงก่อน ใครถึงก่อนขวามา สายยังไม่คืนธนวัฒน์เสือแก้วบนเวที ซับ ออกไม่ออก แม่ปลายเท้าชนปลายเท้าแล้วครับคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณโปรโมเตอร์เดียครับทีมงานเกียรติเพชรแข้งซ้ายมาครับ ส่งกุหลาบส่งกุหลาบดำมาร่วมสร้างสีสันแล้วครับคืนนี้ครับ โดยการประสานของคุณสมหมายสกุลเมตตาแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับ โอ้โหต้องบอกว่าได้ดูมวยดังจากทุกศึกเลยครับ
ครับ พยายามเล่นงานช่วงล่างนะครับทีมงานแชมป์สจารุวรรณหยาดฟ้าครับแล้วก็ด้วงศักดิ์ชัยโชติสั่งให้เล่นงานที่ขาของกุหลาบดำครับ อ่าดูว่าเสริมใยเหล็กมาหรือเปล่าครับกุหลาบดำเอาเตะขาคืนเลยครับได้ยินเสียงผู้บรรยาย
อืมนั่นแหละครับ แล้วก็เรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับเนี่ยครับหมัดซ้ายครับแม่
ไม่ถึงอ่าถ้าเกิดเสี่ยชายเจอมิสเตอร์ป๋องไม่ถึงเสี่ยชายครับ <laughs> แต่ว่าสมหมายสกุลเมตตายอมครับต้องยอม
อ่ะยกสามนะครับบนเวทีครับ
ครับ
หน้าจอ เอ็น วี ที นี่เยอะแยะมากมายครับนายกสมชาติเดชดอนอุทัยธรรมาสา เอฟ ซี ผู้บรรยายนี่ดูกันเยอะเลยครับ
ครับ
หลายหลายคนชื่นชอบครับ
อ่ารวมไปถึง
ทำไมมวยเงินแสนออกมาต่างจังหวัดหมดแล้วตอนนี้
ครับผม
อ่า
ก็เนี่ยครับด้วย พลังของทุกคนครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับคุณสุพิพัฒน์พิทักษ์ธรรมแล้วก็คุณสมหมายครับเนี่ย ซี หนึ่ง เสียงเมื่อวินครับก็ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเลยครับ
นั่นแหละครับ เอาครับคู่นี้คู่นรกแตกครับเขาว่ากันอย่างนั้น ฝีมือกับพละกำลัง น่าจะได้เวลาสยายปีกตะลุมบอลแล้วครับ ต้องพัวนัวพัวพันแล้วนะครับ รักกันจริงต้องออกอาวุธเยอะๆให้สมราคากับพี่สุพิษคุณสมหมายตั้งใจครับ
ครับ ค่าตัวนี้จ่ายเต็มนะครับ
เออ
ไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะครับนี่คือจ่ายเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใส่กันเต็มที่ครับ
อ่า นี่ครับคน คนนักกีฬามันต้องอย่างนี้ ต้องรู้ถึงแก่นแท้เออ เหมือนพี่หญิงนี่แหละดรสุปานีชอบกีฬาครับ ผู้หญิงหัวใจสปอร์ตแมนออกไม่ออกครับซ้ายของกุหลาบดำ
เอา
อย่ารอท่าคุณประสิทธิ์อย่ารอท่า
ใส่เลยหมัดหนึ่งสอง โคนโคนขาครับโอ้โห
เฮ้ย
หมัดขวามาแล้ว โดนแล้วครับทางด้านของเพชรมณี อ่าเนี่ยครับอย่ากระพริบตาครับหมัดกับศอกแลกกันเอาแล้วครับท่านผู้ชมได้ดูของดีเลยครับ
โอ้ย เนี่ยครับข้อขวาก่อนแล้วครับตามด้วยซ้ายครับโดนขวาครับเอาแล้วครับตอนนี้
อ้าวอ้าว
แม่ใครจะอยู่ใครจะไปครับมันแลกกันไปเลยครับมันจะไปยากอะไรครับแลกกันให้สลบไปข้างหนึ่ง
อ้าวก็มาดิครับก็มาดิครับ หัว ก็มาดิครับเออพี่น้องชาวพะเยาเอ้ยพี่น้องชาวพะเยาเอ้ยนั่งนิ่งอยู่ทำไมล่ะครับ
มาเลยครับเอาแล้วครับศอก ดอกต่อดอกครับทีต่อทีครับตาต่อตาฟันต่อฟันมาเลยครับศอกซ้ายเจอศอกซ้ายครับ มาแบบไหนคืนแบบนั้นเลยครับ โอ้โหคู่นี้คนสมหมายประกบเมตตาครับประกบเองกับมือเลยครับ
ครับที่
บอกว่ากุหลาบดำต้องเจอเพชรมณีครับ
อ่าเอาละครับสับศอกซ้ายครับหมัดซ้ายของกุหลาบดำครับ
เออ
ไล่แขนกันอยู่ครับแทงเข่าซ้ายครับเพชรมณีแทงหน้าขาครับกุหลาบดำโดนไปสองคืนยังไงคืนยังไงกรรมการธนพัฒน์เสือแก้วนะครับแยกออกมา
อ่าม่วนชื่นครับแบบนี้ม่วนซื่นครับเอาแล้วครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา สองเสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เออแต่ว่าสุพิษกับสมหมายสองเสือรวมกันได้ครับ
ครับ ตัดล่างไปสวยนะครับทางด้านของเพชรมณีครับโดนแข้งขวาของเพชรมณีกุหลาบดำต่อยขวาลำตัวครับแม่นี่เหลือเวทีไปสี่เดือนนะครับกุหลาบดำครับ
โอ้โหเนี่ยครับ สัญญาณแห่งความมันครับ ครึ่งทางยกสามครับน่าสนใจแล้วครับเกมนั้นเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะครับ อ่ะหมัดฮุกซ้ายใส่เข้าไปอัปเปอร์คัตขวามา
อ่า
วงในครับม้า
โอ ยของดีเมืองสุรินทร์ของดีเมืองอุบล
อยู่หน้าเริ่ม
เอ็น บีที สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ทีมงานเดียวกับพี่สุพิษพิทักษ์ธรรมท่านติดภารกิจวอลเลย์บอลชายหาดที่สงขลาอยู่ครับ
ครับในฐานะของนายกสมาคมนะฮะ
ท่านบอกว่าภาพสวยมากสนุกมากครับ
ในฐานะนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ
อ่า
ตอนนี้ไม่ได้อยู่แค่เอเชียแล้วนะครับไประดับโลกแล้วครับ โดยผลงานของท่านสมพรใช้บางอย่างอัปเปอร์คัตซ้ายหมัดซ้ายโอ้น้ำกระจายโดนแข้งเหมือนกันครับกุหลาบดำ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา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 
เอาละครับตื่นเต้นเร้าใจแล้วครับยกที่สี่ครับ น่าสนใจครับวงในตั้งแขนเอาไว้อุ้ยอัปเปอร์คัตซ้ายครับ ทางด้านของกุหลาบดำครับ แต่ว่าเนี่ยครับมาเสียท่าครับโดนถีบครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เจ็บแต่เขินเล็กน้อยครับลุกขึ้นมายิ้มแย่ๆครับกุหลาบดำหาจังหวะเอาคืนครับเตะขวาสูงครับเพชรมณีหมัดซ้ายของกุหลาบดำครับใครตีใครพยายามกดแขนครับกดแขนเอาไว้ครับตีกันไม่ได้แยกดีกว่าเสียเวลา
อ่ะได้ลุ้นได้บิดแล้วครับ โอ้ยโดนซ้ายหมัดแข้งมาเอา ห่างไม่ได้ครับกุหลาบดำเอาโดนเขี่ยขาหน้าอีกแล้ว โอ้โหนี่คือพิษสงของมวยเตะนะครับโอ้ยบวกกันกาอากาศต่างคนต่างโดนครับ
โอ้ย
โอ
โอ้โหศอก้แรกศอกครับ โอ้ยหน้าสะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนทั้งคู่ครับตีเข่าซ้ายครับกุหลาบดำ
วงในอาจจะน้อยนะครับ วงในอาจจะน้อยนะครับคู่นี้ แต่ว่าอย่างอื่นนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหมัดมาอีกแล้วครับ หมัดกับศอกเลยครับอ้าวโดนหมัดซ้ายครับทางด้านของเพชรมณีศอกซ้ายคืนโอ้โหเนี่ยครับ
โอ้ย
โอ้ต้องบอกว่าแต่ละเม็ดแต่ละดอกหัวใจนี่หล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยครับ
นี่ครับแก้มวยหมัดด้วยการใช้ศอก แต่ว่ากุหลาบดำนี่ไม่สลบไม่หยุดนะครับ เอาแล้วครับ ได้ลุ้นได้บิดแล้วครับแบบนี้ ไกลอ๋อแม่ลื่นลื่นครับเวทีลื่น
เอา มา เลื่อนครับ เลื่อนเลื่อนแล้วต่อยสายลำตัวแล้วก็ขึ้นบนครับกุหลาบดำครับเพชรมณีจับได้จับได้ตีไม่ตี ยกบังขวาเอาไว้นะครับทางด้านของเพชรมณีครับกรรมการธนพัฒน์เสือแก้วแยกออกมาครับสู้กันต่อครับ
อ่ะ นั่นแหละครับแม่ จังหวะนี้โดนอีกแล้วครับทางด้านของกุหลาบดำ ลุกขึ้นมาครับเพชรมณี ไม่หนีแล้วนะครับชิงเดินครับเอาละครับหมัดฮุกซ้ายตามลำตัวซ้ายสลับใบหน้าโอ้โหมาสี่ห้าหมัดครับ แต่ว่ายังกล่อมเพชรมณีไม่ได้ครับ
แม่ครับ ซึมไม่ซึมครับยังพยักหน้านะครับเพชรมณีโดนไปสามสี่หมัด เอาครับ โอ้ยโดนแข้งอีกแล้ว ช้าไม่ได้ครับกุหลาบโอ้ยแลหน้าแงนหน้าหงายลำตัวดรอบตัวใบหน้าแลกคืนครับ
โอ้โหโดนหมัดไปครับ แล้วก็พยายามคืนด้วยเข่าด้วยศอกครับทางด้านของเพชรมณีครับสุดๆไปเลยครับพี่น้องครับ ไปต่อครับไปต่อไม่ต้องรอแล้วนะครับอัปเปอร์คัตซ้ายดันดันตีไม่ตีใครตีใครเตะขวาไปก่อนครับเพชรมณีกุหลาบดำเดินต่อยซ้ายครับเพชรมณีกระแทกหมัดโดนฮุกขวา
โอ้โหนั่นนะครับโอ้ยหมัดฮุกซ้ายของกุหลาบดำครับ เล่นใหญ่ใส่เต็มเลยครับไม่ดูไม่ได้ครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อโปรด
หมอชิดก็มานะครับ อืม คนเล็กหัวใจโตนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับพี่แดงหมอชิดเอาละครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับพี่น้องว่าชัยชนะจะไปอุบลหรือสุรินทร์โปรดติดตาม
ครับ สามนาทีทองสุดท้ายนะครับบนเวที ซ้ายอุกกาบาตลูกศิษย์ของสจเปียกอุทัย โอ้โหเตะเอายังติดกาติดบังนะครับ แม่สมหมายสกุลเมตตายิ้มในใจครับประกบเองนั่งดูเองครับ ติดขอบสังเวียนเลยครับ รวมถึงพี่เงาะบางกะปิ สองโปรโมเตอร์ชื่อดังช่วยกันครับ ขอบคุณน้องเดียเกียรติเพชรด้วยนะครับ มานั่งลุ้นนั่งเชียร์อยู่ขอบเวทีครับเดียเกียรติเพชร
อ่า
เอาละครับ
ใกล้ๆครับใกล้ๆ ทางด้านของกุหลาบดำนะครับ อ่าพื้นเวทีมันลื่นหรืออย่างไรครับ นั่นแหละครับอุปกรณ์สวยๆจากแสนดีอ้าวทางด้านของเพชรมณีครับ อ่าโดนยันบ้างเหมือนกันครับเอาละครับแข้งซ้ายกุหลาบดำ ลำหนักๆทั้งนั้นเลยครับมิสเตอร์ปอง
ทำได้สวยนะครับสองจังหวะของกุหลาบดำครับแม่จะถีบซ้ายเตะครับลูกนี้โดนไม่เต็มดีนัก สร้างจังหวะกันใหม่นะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ยังไงครับเพชรมณีครับเพชรมณีนี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจครับ กุหลาบดำเตะขาครับ เพชรมณีขยับครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับเอาแม่เตะซ้ายต่อยซ้ายโดนแข้งขวาครับหมัดหนึ่งสอง
อ้าวชายสุโขทัยเสตูเชียงใหม่โบกเป็นจราจรแล้ว โบกเป็นจราจรแล้วอ้าว ซ้ายไปเรื่อยๆอ้าว มาไม่มา ก็เก็บแข้งไปเรื่อยๆนะครับทางด้านของเพชรมณีพอหลักบุญ
มาแล้วครับค่อยๆลอกค่อยๆเล่มนะครับแม่จังหวะนั้นเสียไปแล้วครับทางด้านของเพชรมณี ก็ต้องดึงคืนเลยครับดึงกลับครับ กุหลาบดำขยับแข้งซ้ายติดบังหมัดซ้ายครับแม่แต่ว่าเนี่ยครับยังคลำเป้าไม่เจอเลยครับ โอ้โหมาพยายามจะดึงเพชรมณีออกมากลางเวที
เอาละครับ ได้แข้งซ้ายเมื่อสักครู่ครับกุหลาบดำครับออกมาผ่อนหน่อยครับ เพชรมณีก็มั่นใจครับพยายามเต้นวนไปรอบๆครับ เตะซ้ายครับกุหลาบดำครับของฝากจากสุรินทร์ครับ ซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับ ขยับ มาแล้วครับหลักเกณฑ์ในการตัดสินมีนะครับกรรมการชุดจากอ้อมน้อยครับ ซ้ายมาครับ
ช่วงท้ายๆแล้วครับมีกองเชิดแล้ว แม่โยกยั่วแล้วครับทางด้านของเพชรมณี
อืมเอาแล้วครับช่วงท้ายปลายยกแล้วนะครับ ปีเร่งกรองรัวแล้วครับแข้งซ้ายอีกครั้งหนึ่งทางด้านของกุหลาบดำครับ เพชรมณีต้องบอกว่า นั่นแหละครับ นิ่งมากครับ อ้าวแข้งซ้ายติดบัง น่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วครับ กุหลาบดำเตะเอาแล้วครับสองแข้ง เอาแล้วครับหมด
หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
อ่ะรอสักครู่นะครับ บนเวทีธนภัทรเสือแก้วครับเดินรวบรวมใบคะแนนครับ
คะแนนแรกจากกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีนะครับไปที่กรรมการยุทธการแสงสี คะแนนใบสุดท้ายนะครับ จากกรรมการธนาชัยจำนง รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของเพชรมณี ภ.หลักบุญครับ ดาวดังวัยยี่สิบสามปีครับจาก